อ่าแม่จ้ามื้อนี้ได้หยังมาไปไสมา
แม่ไปทำบุญมาแม่ได้ต้นไม้มาปลูกด้วย
ได้มาแต่ไส
เงินปักปุ่น นี
อืม่
ต้นเงินไหลมาเดี๋ยวปลูกเดี๋ยวมาเมืองเมื่อเมืองกล้วยไม้เดี๋ยวแม่จะพาไปดู เงินนี่
ต้นไม้หน้าหนาว
นี่กล้วยไม้แม่ออกดอกแล้วเห็นไหมสวยไหมสวยไหม
อืมสวยกล้วยไม้คือเป็นจั่งซี้
กล้วยไม้งาช้างสวยไหมสวยไหมนี่ ออกดอกแล้วค่ะ
อืม
นี่
สวยมากค่ะ
นี่เป็นสีสีม่วง สีม่วงและสีบานเย็นกันเลยนะเนาะมันเป็นสีอ่ะ
อืม
สวยมากออกดอก
สวยสวยสวย
ไอ้งาช้างนี่จะออกปีละครั้งเนี่ย อันนี้ออกสองช่อทางนี้ออกสองช่อ อันนี้ก็สอง อันนี้ช่อเดียว
ช่อเดียว
ช่อเดียวตัวนี้
แม่นแม่นคือจั่งเอากล้วยไม้ป่ากับต้นงาช้างมาดัดกัน
มันเป็นพันธุ์งาช้างอันนี้สีการ์ตูน อันนี้สามช่อเลยลูก เห็นไหม
ไหนไหนดูหน่อย
สามช่อเลยค่ะนี่หนึ่งสองสามนี่สวยไหมสวยไหมอันนี้สีส้ม
ป๊าด สีส้ม
สีส้มสวยไหมสวยไหม
สวย
สีส้มเนี่ยสีการ์ตูนสีชมพูนี่จะเป็นสีขาวอันนี้ยังไม่บานเนี่ยเนี่ยตัวนี้บานแล้ว นี่สวยไหมอันนี้สองช่อ งาช้างกล้วยไม้พ่อดูแลให้ทนุถนอมอย่างดีเลยสวยไหมลูกสวยไหมเนี่ยตัวนี้ยังไม่บาน
ยังไม่บานสวยสวย
นี่สีขาว นี่ก็สีขาวสีขาวก็สวยนะนะนี่สวยนะ
สีขาวออกม่วง อันนี้บางอันบ่ทันบานเลย
เออบางอันก็ยังไม่ทันบาน
กำลังเป็น สวยมาก
สวยงาพันงาช้าง สวยคุณ
อันนั้นนะกำลังสิบานเด้เนี่ยอุ้ยงามคักงามงามงาม
พันนี้ก็สวย พันนี้สวยเลย สีนี้ก็สวยนะลูกเนี่ย เห็นไหมเนาะสวยไหม
ไหน
เนี่ย สีมันจะเข้ม สวย สวยสีเนี้ย ตัวนี้ก็สวย
สวยมาก
อืม ตัวนี้ยังไม่บานเหมือนอันนี้ยังว่าอันนี้สามช่อยังไม่บานสุดเลยลูกถ้าบานสุดมันสีงาม
อ๋อมันสิเต็มเลย
เออ มันสีเต็มมันงาม
เดี๋ยวอันปล่อยให้มันบานหมดแล้วมามึง
เก่งบ่ปลูกกล้วยไม้ยันดอกออกดอกสวย
เออ
สวยมากสวยไหมลูกลูกสาวหลานเนี่ยถ้าบานเนี่ยมันก็จะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเกาะใหม่ ไปทำบุญมา
ทำบุญที่ไหน
วัดป่าหนองสะแดนไปใส่บาตรมาจ้าว่าอันนี้สีส้ม สีส้มก็สวยเห็นไหม สีส้มสวยแน่นะ
เจอเจอ
ถ่าย สวยสวยสีส้ม อันนี้สงสัยจะเป็นสีขาวยังไม่บาน
อืม น่าจะสีขาว
ยังไม่บาน
สีขาวแบบนี้ปะขาวม่วง
อืม บออันนั้นสีการ์ตูนสีชมพู
สีการ์ตูนอ๋อสีคือเรื่องไล่ปลาการ์ตูน
เออนี่นะ นี่สีขาว
เนี่ย นี่ดูดีๆสีการ์ตูน
อืมสวยสวย เนี่ย
กลัวไหม
ดูสิเห็นไหม
นี่
สวย
ได้ได้